สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทางหนึ่งกันยา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ ใบนี้ครับเอกชัย แบ่งปันท่านวิ่งบน เก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดคู่เก้าเจ็ดชุดเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง และก็ สองเก้า สองเก้านะ รวมสามชุดเป็นแนวทางนะเอกชัย เอกมหาชัยนะ ใบนี้ครับน้ำพุ แบ่งปันแนวทาง ชุดเดียว หนึ่งศูนย์หนึ่งนะท่าน หนึ่งศูนย์หนึ่งน้ำพุนะ เจ้าของแนวทางแบ่งปันชุดเดียวหนึ่งศูนย์หนึ่ง ท่านนั้นพุท่านนี้ก็แบ่งปันหลายแนวทางชุดเดียวนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางล่าง วิ่งแบบสองตัวนะ แนวทางที่ผ่านผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน แนวทางที่แล้วก็สองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ดผ่านสองนะ สองเจ็ดผ่านสอง สี่หกผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันศูนย์ห้านะศูนย์ห้า ศูนย์กับห้า เป็นแนวทางวิ่งล่างสองตัว ก็ขอบคุณจริงๆนะไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็ แบ่งปัน คู่เด่น คู่รองนะท่านหกห้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกห้าหก เก้าหก ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง รอง หกเจ็ด หกสาม ห้าเจ็ด ห้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม ก็ขอบคุณนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ชายเล็ก ชายเล็ก แบ่งปันแนวทาง สองเถียว สองเถียว ครบร้อยสิบหน่อยนะ เถียวที่หนึ่งแล้วก็เถียวที่สองนะท่านผู้ชม ก็ เถียวที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองสามห้า เถียวที่สอง สี่ห้าหก แปดเก้าหนึ่งสอง สองเถียวนี้ชูน ครบ หนึ่งสองห้าหก หนึ่งสองห้าหกนะ ก็ชูนสี่ตัวเป็นแนวทางครบ สามตัวบนอีกหนึ่งแนวทางชายเล็ก เจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณมากครับนะแนวทางเอ้ยที่แบ่งปัน ใบนี้ครับ ชอบ ก็จัด ท่านก็แบ่งปันห้าเจ็ดแปด คู่เจ็ดแปด แปดเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปดห้า ห้าแปดนะ ห้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปด ก็ ขอบคุณจริงๆเลย แนวทางนะที่ ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจนะ ไปต่อกันครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งล่างแบบสามตัว วิ่งล่าง แบบสามตัวนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมนะแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน แนวทางที่แล้ว แปดหนึ่งสามผ่าน ผ่านแปดผ่านแปดนะ สี่หกผ่านหกผ่านนะ สองหนึ่งผ่านหนึ่งผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดหนึ่งสามนะ แบ่งปันแปดหนึ่งสาม แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่ แบ่งปันอย่าง ทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ที่แล้วนะ แบ่งปัน ชุดเดียวนะ แปดหกเจ็ดพัน คู่เจ็ดแปด ก็ผ่านคู่โต๊ดนะในทางที่แล้วก็ผ่านนะ แปดหกเจ็ด ในทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ ในทางใหม่นี้ครับ ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สองสามเก้า สองสามเก้านะ ก็แบ่งปันชุดเดียวสามตัวแล้วก็คู่ สองสาม สองสาม แล้วก็สองเก้า สามเก้า สองสาม สองเก้า สามเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ใบนี้ครับอีกหนึ่งแนวทาง สิบหน่วยบนแบบสองตัวครับผม ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันศูนย์สี่นะท่าน แบ่งปันศูนย์สี่แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลนะที่แบ่งปันนะ ในท่านที่แล้วก็แบ่งปันหกศูนย์นะผ่านผ่านหกนะ สี่หนึ่งผ่านหนึ่ง สามหกผ่านสาม ศูนย์สามผ่านศูนย์ ศูนย์สี่ผ่านศูนย์สี่ครับท่าน ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วินดี้แนวทางสิบหน่วยล่าง ฝั่งซ้ายแนวทางสิบล่างฝั่งขวาแนวทางหลักหน่วยล่างนะเคปหน้าจอได้นะ เคปหน้าจอได้ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะ ฝั่งซ้ายสิบล่างฝั่งขวาหน่วยล่างแนวทางใหม่นี่ครับฝั่งฝั่งซ้ายสิบล่าง แบ่งปัน เจ็ดศูนย์สอง ฝั่งขวาหน่วยล่าง หนึ่งสี่เจ็ดเก้าจับคู่นะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้านะศูนย์เก้า แล้วก็ตามด้วย สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะ จับคู่ตรองนะท่านขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แนวทาง สิบโบนนะท่านเก็บหน้าจอได้นะ สบสิบโบน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ สรุปผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับก็ แบ่งปัน ศูนย์ สองสี่ ศูนย์สองสี่ครับท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สองสี่แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะ ในทางที่แล้วก็ผ่านนะ สิบโบนนะท่านผู้ชมขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันครับผมใบนี้ ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สอนอโบนสิบหน่วยโบน สามสองห้า สามสองห้า แนวทางที่แล้วห้าสี่เจ็ด พันเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งพันหนึ่ง สามสามหกพันสาม แนวทางใหม่นี้ครับ เอ็ก เจ ก็แบ่งปันสามสองห้าครับท่าน สามตัวเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่าน ดับบนตัวเดียวนะ แบ่งปันดับสอง แบ่งปันดับหลายตัวแต่เป็นตัวเดียวนะ ดับสองตัวเดียว ดับรอสอนอนะ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ช่วงต่อกัน ใบนี้ครับท่าน มะลินะท่านแนวทางโบนแบบสองตัว ท่านก็แบ่งปันหนึ่งเจ็ดนะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองตัวครับนะ แนวทางโบน ร้อยสิบหน่อย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางครบโบน รวมชูนแนวทางครบโบนใบหนาดและก็ ท่านอาโพนนะ ท่านอัมพลกับท่านใบหนาดรวมครบโบน แบ่งปัน ครบ ศูนย์สามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์สามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ก็ขาดหนึ่งสองห้านะขาดหนึ่งสองห้า ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แนวทางสิบบนนะ หลายท่านนะท่านคูเมือง ทุกที่ท่าน เวียงพิงแล้วก็ชวโรจน์ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะท่านสามท่าน รวมชูนสิบบน สามเก้า สามกับเก้านะ แนวทางหลักสิบนะ แนวทางหลักสิบบน ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็มะลิ แบ่งปันคู่สองตัวบน โดย หนึ่งกับเจ็ดนะหนึ่งกับเจ็ด ก็แบ่งปันคู่หนึ่งสอง แบ่ง ปันคู่หนึ่งสองนะ หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะ วิ่งหนึ่งกับเจ็ดจับชุด หนึ่งสองหนึ่งเก้าเจ็ดสามเจ็ดแปดนะ ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม รวมตัว รวมตัวชุดสองตัวนะท่าน จากหลายแนวทาง ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักสิบ และก็ จับคู่กับสิบหน่วยบน ก็ รวมชุดสามสาม สามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ เก้าเก้าเก้าสามเก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์นะ แบ่งปันรวม สิบสี่ชุด สิบสี่ชุดสองตัวบน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ สิบล่างดับ สิบล่างดับนะ rujilek นะ rujilek แบ่งปันดาบห้า แบ่งปันดาบตัวเดียวห้านะ ดาบห้าตัวเดียว ในทางที่แล้วก็ดาบศูนย์สรุปผ่านนะในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดาบห้า ในทางที่แล้วดาบผ่าน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับสิบล่างอีกหนึ่งแนวทาง ดับสี่นะท่านดับสี่ ท่าน rujilek แนวทาง ท่าน rujilek ก็แบ่งปันสองสูตรดับสิบล่างนะ สูตรนี้ก็ดับสี่นะท่านผู้ชมดับสี่ ดับตัวเดียวสี่ครับนะในท่านที่แล้วดับ ดับหนึ่ง ก็ขอบคุณจริงๆครับท่าน สำหรับข้อมูล ก็ท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้ครับท่านท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับท่าน คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไป ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม